ก็สวัสดีครับ วันนี้พามาดู ตัว fan cooler นะครับของ Black Shark Xiaomi นะฮะ เป็นของมี่นะฮะ ใช่ของมี่ไหม มันไม่เห็นมีตาของมี่เลยแต่ผมอ่านรีวิวอื่นมันเป็นของมี่นะ อันนี้ผมจะมาแนะนำเวลา เอาไว้ไลฟ์สดนะฮะ ปัญหาหนึ่งที่แบบ ผมเข้าไปดูหลายๆคน มันเด้งหลุดบ้าง มันชอบเด้งหลุดอะปัญหาหลักๆคือมันเด้งหลุดออกมากระเด็นออกมาบางทีประมูลของอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เด้งออกมาเลยนะ อันนี้ผมก็เลยเอามาอันนี้ผมสั่งมา <coughs> จากจีนนะประมาณ20วันแต่กล่องเนี่ยอาจจะเลอะเทอะหน่อยเพราะผมเอาไป ถอดกล่องมาแล้วไปตากแดดเพราะมันมาจากจีนกลัวไวรัสนะฮะ ก็เป็นได้มาตัวเพียวๆเลยมีแค่กล่อง อันนี้ นี่ เนี่ยกับใบ บอกวิธี แค่นั้นเองแต่เราอ่านไม่ออกเป็นภาษาจีน มันไม่ใช่ใบรับประกันนะฮะ นี่ แล้วก็มีกล่องไม่มีสายให้ด้วยทีแรกผมคิดว่าเหมือนมีแบตในตัวหรือเปล่าไม่มีนะครับไม่มีแบตในตัวนะต้องเสียบไปชาร์จไปอันนี้ใช้งานมาใช้จริงมาแล้วหลายวัน คือลองแล้วคือโทรศัพท์ผมเวลาไลฟ์สดขายของเนี้ย มันดับบางที กดเข้าไปใหม่คนกำลังประมูล นับแล้วอย่างเงี้ยประมูลเสร็จปุ๊บโอ้โห ยังไม่ทัน คือยังไม่เสร็จเลยกำลังจะปิดประมูลเงี้ย แบบดับไปเฉยเลยเครื่องดับไปเฉยเลยผมก็เลยเอ๊ะมัน หลังๆมันเป็นหลายรอบ คือมันมีหลายส่วนนะที่ผมเนี่ย มันเป็นที่โทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์อาจจะเก่าไปตอนนี้ใช้ Realme 5 Pro นะครับRealme 5 Pro 5 Pro ก็แรม4 ROM 122 แรกๆมาใหม่ๆก็ไม่หลุดนะแต่พอเราเล่นโทรศัพท์ไปสักพักเหมือนโทรศัพท์มันช้าเราใช้ถ่ายรูปด้วยใช้อะไรด้วยมันก็จะช้า แล้วก็ที่เห็นเลยคือความร้อนมันขึ้นแบบสูงมากมันร้อนมากเลยผมต้องถอดเคสแล้วไลฟ์สดประจำเลยนะผมก็เลยเอาตัวนี้มาตัวนี้เป็น Type C นะตัวเสียบเนี่ย Type C เนี่ย ตัวนี้ตัวเสียบ Type C นะ เอามาเสียบกับหลังโทรศัพท์ เดี๋ยวผม เอาโทรศัพท์มาลองเสียบให้ดู แป๊บหนึ่งนะหาโทรศัพท์ก่อน อ่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวปลดล็อกโทรศัพท์ก่อนครับ มันก็จะเป็น ตัวเนี้ย เดี๋ยวบอกราคาก่อนตัวนี้ผมซื้อมาสั่งมาจากจีนนะ700กว่าบาทรวมค่าขนส่งแล้วเดี๋ยวลองดูราคาเต็มมัน เดี๋ยวลองดูราคาเต็มมันแป๊บหนึ่งกดเข้าแป๊บหนึ่งนะกดเข้า Shopee ก่อน มันมีสั่งจาก Lazada ก็มีจากนี่ก็มีเขียนว่า พัดลมระบายความร้อนแต่ถ้าตัว 200-300 ผมไม่แนะนำนะ อันเนี้ยความเย็นมันแบบ โอ้โหกระฉูดเลยทีแรกผมไม่คิดว่ามันจะเย็นอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาดูประวัติการซื้อก่อน มันถ้าส่งจากไทยอ่ะ900กว่าบาท900ถึง1,000 1,100 1,200แล้วแต่ถ้าส่งจากจีนอ่ะ699บาทรวมค่าส่งด้วยค่าส่ง30บาท30บาทก็เป็น729บาทตัวนี้ถูกนะแต่รอประมาณผมรอไปประมาณ 15-20 วันอะจำไม่ได้แต่ประมาณ10 15 วันขึ้นเนี่ยประมาณเนี้ย15 วันเนี่ย นะฮะ ปิดประตูก่อน ปึ๊บ15 วันขึ้น แล้วก็ ผมก็เลยเอาลองมาไลฟ์สดดูไม่มีเด้งไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีเด้งออกแต่ เครื่องอ่ะร้อนน้อยลงแต่พอ ไลฟ์เสร็จปุ๊บ มันก็ เรียกว่าไงมันก็มี moment ที่แบบว่าเครื่องให้คือมันอยู่ดีอยู่เครื่องมันดับเลยเอ้ยไม่ใช่เครื่องดับคือแอปมันดับไปเลยมันอาจจะ run แรมไม่พอที่แบบเราใช้งานมาค่อนข้างเยอะด้วยนะผมใช้สมบุกสมบันนะเครื่องโทรศัพท์ผมอ่ะ มันก็เลยแบบ คือปิดแอปไปแต่ปกติอะถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้นะ30 นาทีอะปุ๊บแม่ง ตัดออกเด้งออกอยู่งั้นนะพอเปิดใหม่ปุ๊บไม่ถึง10 นาทีก็เด้งออกอยู่เงี้ยเด้งออกเด้งออกจนลูกค้ารำคาญอ่ะ แต่มาใช้ตัวเนี้ย ได้ที่ทำได้สูงสุดคือชั่วโมง50นะที่ผมเคยแบบนั่งไลฟ์ ได้ชั่วโมง50ที่ผมเคยไลฟ์นะ คือไม่ร้อนเลยแต่ตัวนี้เป็น Type C นะไม่มีหัวชาร์จให้โทรศัพท์เราเป็นรุ่นเก่ามาก คือถ้าเป็นรุ่นเก่ามากมันจะเป็นหัวไมโครเนาะ หัวเดี๋ยวให้ดูหัวอย่างเงี้ยหัวรุ่นเก่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หัวรุ่นใหม่มันจะเป็น Type C หมดแล้วเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูคือไม่มันเย็นจริงๆทีแรกผมนึกว่ามันเป็นพัดลมดูดอากาศระบายความร้อนเฉยๆเปล่าจริงๆไม่ใช่มันเหมือนเป็น ลักษณะเหมือนคอมแอร์ เป็นลักษณะเหมือนคอมแอร์ตัวน้อยๆที่แบบเป็นแผงวงจรอย่างเงี้ยแล้วเราดึงความร้อนออก มันเย็นแบบเนี่ยแป๊บเดียวก็เย็นแล้วอะ เย็นจริงนะใส่เล่นเกมก็ดีขึ้นนะดูผมลองเล่นเกมกับเพื่อนก็พวก PUBG อะไรเงี้ย frame rate ก็ไม่ตกเลย แล้วที่ มีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะสำคัญสุดคือมันไลฟ์สดได้ดีมากและอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ไลฟ์สดเน็ต10 เมกอะผมก็เคยใช้นะใช้กับ Realme 5 Pro เน็ตเทพอ่ะ เคยใช้มันก็ไลฟ์ได้นะแต่ภาพพอคนเข้ามาเยอะๆภาพมันจะแตก คนเข้ามาเกิน 10-20 คนอย่างเงี้ย ภาพมันจะเริ่มเละแล้วเริ่มเละแล้ว แล้วมันก็แบบดูแหลกๆไงไม่รู้ผมก็เลยไปติดอินเทอร์เน็ตบ้านมาอินเทอร์เน็ตบ้านก็ยังมีปัญหาคือมันก็ยังมีปัญหาบางทีมัน คือมัน down ไปไงพอมัน down ไปปุ๊บถ้า Facebook เราไลฟ์ในโทรศัพท์เนี่ยมันจะหลุดไปเลยนะ มันจะหลุดไปเลย เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย เย็นจริงๆเย็นมันแบบผนังแอร์เลยอะผนังแม่ผนังตู้เย็นอะอย่างนั้นเลยแล้วไปแปะกับโทรศัพท์เนี้ย เดี๋ยวผมปิดแอปก่อน โทรศัพท์ผมแตกนะแต่ต้องแกะเคสออกนะมันก็จะเป็นลักษณะเนี้ย แล้วผมก็จะหนีบขาตั้งตัวนี้อีกทีนึงแล้วก็ตั้งไลฟ์สดเอา เนี่ย ถามว่าเย็นไหมเย็นน้ำเกาะแต่ต้องระวังนิดนึงนะเพราะมันมีไอน้ำเกาะเลยอะ แต่คือมันช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะถามว่าผมว่าช่วยได้เยอะมากไหมมากผมลองไลฟ์สด2ครั้งซึ่งก่อนหน้านั้นอะคือ30นาทีก็ตัดแล้วแล้วเครื่องร้อนมากร้อนจนแบบโอ้โห ทอดไข่ดาวได้อะ แล้วนี่อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันคือบางทีคือมันมีอยู่3ประเด็นคือโทรศัพท์เครื่องเรามันเก่าแรมเราไม่พอ แรมหรือรอมรอมดิ แรมดิแรมไม่พอมัน run บางทีมัน run หลายแอปหลายมั่วหลายอะไรมันดึงขึ้นมา run เงี้ยไม่พออย่างแรม4ไม่พอสมควรจะต้องเป็นแรม6โทรศัพท์สมควรจะต้องเป็นแรม6ขึ้นไปนะถึงจะ run พอแล้วก็ เมมเหลือๆหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็สำคัญถ้าคนดูเราน้อยเราใช้เน็ต10 เมกก็ได้นะผมเคยทำเน็ต10 เมกคนดูได้ถึง 30-40 คนก็ยังไม่หลุดนะแต่ภาพมันจะเริ่มเละแล้ว คือ20 คนขึ้นไปเนี่ยภาพมันดูรู้เลยว่าแบบเริ่มเนี่ยแต่ถ้า40 คนปุ๊บรู้เลยว่าภาพเละแล้ว ภาพเริ่มเละ ไม่รู้เป็นไรนะมันอาจจะดึงความเร็วเฉลี่ยไปแล้วก็อันนี้ถ้าเรามี Wi-Fi บ้านเราก็ใช้ตัวนี้ช่วยด้วยเป็น Type C นะเป็นตัว Type C โทรศัพท์ก็เป็นรุ่นขอให้เป็นปี2ปีเนี้ยประมาณเนี้ยมันก็ไลฟ์ได้อยู่นะสำหรับคนงบน้อยเนาะ เนี่ยเห็นนะ ตัวเนี้ย เป็น Type C กับ แล้วก็แปลงเป็น RJ15 ตัวนี้ผมซื้อมา100 กว่าบาท100นิดๆ120 บาทมั้ง คือเราเสียบเข้าสายแลนเราลากสายแลนมาเลย ถ้าแม่ค้าเพราะมันจะเสถียรและมันไม่วูบ บางทีมันถ้าในไลฟ์สดอ่ะพอมันวูบไปเนี่ย คือมันไม่กลับมาเลยไงบางทีมันไม่กลับมาเลยซึ่งเน็ต Wi-Fi บ้านผมอะบางทีมันเป็นผมก็เลยเนี่ยเอาตัวนี้มานะไม่มีวูบเลยเหมือนกันก็ดีเนี่ย2ตัวนี้ก็คือเป็นมีพัดลมกับตัวนี้นะสำหรับแม่ค้าที่เอาไปไลฟ์สดหรือพ่อค้าที่เอาไปไลฟ์สดคือถามว่าลงทุนอย่างนี้700รอ15วันหรือถ้าไม่อยากรอก็มี900ถึง 1,200แล้วแต่ร้านเนาะ ก็ถ้าไม่อยากรอก็สั่งในไทย แล้วก็ตัวเนี้ย 2 วันก็ได้แล้ว100 กว่าบาทเองค่าส่งรวมด้วย140 150 บาทอะประมาณเนี้ย คือถ้าใคร สนใจก็ไปซื้อเอาได้ดีนะเน็ตวิ่งเต็ม speed เน็ตที่บ้านวิ่ง100 เมกใส่ดึงสายนี่มา เน็ตวิ่งที่90 90นี่ก็โอเค แต่ถ้าผมลอง Wi-Fi เนี่ย Wi-Fi จะอยู่ที่60 Wi-Fi ที่มันดึงเข้าโทรศัพท์นะ แล้วมันไม่เสถียรด้วยมันบางทีมัน down มั่งขึ้นมั่ง down มั่งเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ย นี่เห็นไม่รู้เห็นป่ะเนี่ยมันเริ่มเป็นไอน้ำเกาะเนี่ยเอามือลูบให้ดูเนี่ยเห็นป่ะ มันก็จะเป็นลักษณะเนี้ยแต่เย็นจริงเย็นแบบโอ้โห คือเย็นรู้สึกได้เลยว่ามันเย็นแบบตู้เย็นอ่ะเอามือไปแตะผนังตู้เย็นอ่ะเย็นแบบคือที่แรกผมนึกว่ามันเป็นพัดลมแต่จริงไม่ใช่มันเป็นแผงวงน่าจะเป็นแผงทำความเย็นตรงนี้แล้วตัวนี้เป็นระบายอากาศเหมือนเป็นคอมเพรสเซอร์ตัวเนี้ย ค่อนข้างดีเลยโทรศัพท์เล่นเกมไม่ร้อนเลยเย็นถึงหน้าจอข้างหน้าเลย มีร้อน หัวหน่อยเพราะว่ามันแปะตรงกลางแปะตรงกล้องเดี๋ยวกล้องเสียนะอย่าไปแปะตรงกล้องเพราะว่าไอน้ำไออะไรอย่างนี้ โอเคเลยทุกอย่างโอเคหมด เนี่ยครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ก็ไปหาซื้อมาได้2อย่างแล้วก็โทรศัพท์อ่ะควรที่จะแรมเป็น6ก็จะดีมากถ้าแรม4เราก็อย่าไปถ่ายรูปโหลดแอปอะไรมาเยอะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวกระตุกแน่นอนผมมาโดน คิดไม่ตกเลยจะซื้อโทรศัพท์ใหม่มันก็แพงเกินไปไงก็เลยเอาซื้อตัวนี้มาถูกๆมาแก้ไขได้ผมไลฟ์ไปหลายรอบแล้วเหมือนกันก็โอเคไม่หลุดเลยไม่กระตุกไม่หลุด อะไรเงี้ยก็พอใช้ได้แต่ว่ามันจะกินพื้นที่เพราะอย่างนี้นะ เนี่ย เวลาเราขาตั้งโทรศัพท์เราก็ต้องหาตัวที่หนีบแบบช่วงเนี้ยให้ดี ซื้อดีๆหน่อยก็ได้ ที่ดีๆหน่อยมันจะหนีบได้ไปปลายๆอย่างเงี้ยแล้วแน่นหน่อย มันก็จะถ่ายรูปได้แบบถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นถ้ากล้องหน้านี้ไม่ต้องกังวลเลย ถ้ากล้องหน้าแล้วมันไม่ก็คือมันไม่ขวางการทำงานเราด้วยเข้าใจปะ มันไม่ขวางการทำงานเราด้วยเนี่ย โอเค ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับขอสัก3ไลค์ก็พอแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ